ก็บางคนก็ออกโลกเห็นใจหญิงหน่อยนะ
อืม อ่ะ
จะอย่างไรก็แล้วแต่ ก็มีบางซุ้มเสียงก็บอกว่าก็ต้องให้เครดิตหญิงหน่อยที่ทุ่มเทให้กับพรรคเพื่อไทย
บางคนบอกก็ทุ่มเทเต็มที่นะถ้าดูจากภารกิจที่ผ่านมาแม้ว่าจะแพ้เลือกตั้งซ่อมในทุกเวทีแต่ก็เต็มที่
ก็แต่ว่าที่จริงถ้ามองในเชิงของการเมืองนะก็ต้องถือว่าพรรคเพื่อไทยก็ได้รีดศักยภาพในตัวของความเป็นหญิงหน่อยออกมา
เต็มที่อ่ะหมดเลยอ่ะ
ใช้จนหมดแล้วล่ะ มันก็ได้แค่นี้นี่แหละ
อืม
มันก็ได้แค่นี้นี่แหละ
อืม
นะครับ ซึ่งก็ถามว่าเป็นความล้มเหลวของหญิงหน่อยไหมพูดอย่างนั้นก็ไม่แฟร์
ค่ะ
ถามว่าหญิงหน่อยทำอะไรผิดไหมถ้าใครบอกว่าหญิงหน่อยทำผิดมันก็ไม่แฟร์เหมือนกัน
อืม
ดังนั้นหลายๆคนก็ถามหาหญิงหน่อยมีโอกาสได้คุยกับหญิงหน่อยไหม
นี่พยายามต่อสายเหมือนกันนะ
เราก็พยายามนัดหมายเมื่อวานทั้งวันเลย
อืม
ในที่สุดก็เจอหญิงหน่อยคุณหญิงสุดารัตน์ก็บอกว่าไม่สะดวกระยะนี้ขอตัวเถอะ
อืม
อ่ะก็เข้าใจความรู้สึกมันมีทั้งเรื่องของจังหวะจะโคนในการที่จะออกมาสื่อสารกับสังคม
ใช่
ขณะเดียวกันแผลก็ยังสดอยู่
ตอนนี้มันยังแรง
แผลยังสด
ยังแรงขอดูกระแสก่อนอีกสักวันสองวันด้วย
แผลยังสด คือ สองอย่างประกอบกันหนึ่งแผลมันยังสดอยู่มันต้องทำใจเหมือนกันอย่างที่สอง
เออ ดูทิศทางให้ชัดกว่านี้ไหม
ไอ้เรื่องอย่างเนี้ยมันต้องดึงจังหวะดูอะไรให้มันชัดกว่านี้สักนิดหนึ่ง
ใช่ รีบออกตัวแรงไม่ได้นะสถานการณ์แบบนี้มันถือว่ามันสำคัญ
การออกตัวเนี่ย แรงต้องมั่นใจ1,000,000%ค่อยแรง
ถูกต้อง
อย่างที่สองถ้าจะออกตัวเร็วคุณก็ต้องอ่านเกมให้ขาดถ้าอ่านเกมไม่ขาดหรือมันยัง
<laughs> หรือต้องรู้อะไรชัดๆอ่ะ
หรือมันยังคลุมเครือออกตัวเร็วไปเดี๋ยวซวย
หรือมีอะไรที่ชัดๆบอกกันมาตรงๆเปรี้ยงๆหญิงหน่อยอาจจะกล้าคุณหญิงท่านอาจจะกล้าออกมาจะพูดแต่ตอนนี้ก็รอทิ้งจังหวะแล้วกัน
นะ โอเคก็เมื่อเสาร์อาทิตย์เนี่ยเกิดไฟไหม้ชุมชนหลังตลาดใหม่ดอนเมือง
ใช่
หญิงหน่อยก
ลงพื้นที่ไปดูเลย็นะ
ลงพื้นที่นะ
ใช่ลงไปดู
ก็ลงพื้นที่
ชาวบ้านที่ประสบภัยทั้งหลาย
ปรากฏว่าชาวบ้านแถวแถวชุมชนดอนเมือง เขาโอเคกับหญิงหน่อยนะ
ค่ะ
ภาพที่ต้องบอกว่าสุดยอดดราม่าทางการเมืองเลยก็คือ ภาพชาวบ้านโผไปกอดหญิงหน่อยแล้วร้องไห้
อืมสูญเสีย
ขณะเดียวกั
เป็นผู้ประสบภัยอ่ะ
นภาพหญิงหน่อยที่ โอบ ชาวบ้านที่สูญเสียทั้งเนื้อทั้งตัวสีหน้าสีตาเธอก็ แหม นะ
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
ถือว่าไปลงพื้นที่ไปให้กำลังใจด้วยนะคะกับผู้ถือว่าเป็นผู้ประสบภัย
ให้กำลังใจ ผมหมายถึงให้กำลังใจหญิงหน่อย
สองผู้เดือดร้อนด้วยน่า
อ่ะนะดูหน้าของหญิงหน่อยสิฮะ ผมนึกถึงภาพว่าที่ผู้ว่ากทมเอานะ
อืม
ทิ้งพรรคเลย แล้วก็ไปลงผู้ว่ากทมเลยดีกว่า
อืม
ดีไหม
เหนื่อยอีกแบบหนึ่ง
นะแต่ถ้าแพ้คราวนี้นะผมว่า
จบนะ
คุณหน่อยเลิกเถอะ
จบนะ
จบเถอะ
จบ
พอละ
อืม
พอละ